โอเคครับ สวย สวยสวยโอเคเฮ้ยสวยสวยเลยนี่ โอเคครับผม ต่อ free spin โอเคห้า free spin มาหก สิบ
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆนะคะ ให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ให้ทุกคนไปกด Subscribe ช่องสำรองของ Honey สองช่องนะคะ ก็คือช่อง Honey Slot วี สอง แล้วก็ Honey Slot วี สาม นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนแคปหลักฐานที่ทำส่งมายังลิงก์ที่ Honey แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฮันนี่ปันสล็อตนะคะ ก่อนอื่นนะ ฮันนี่ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะ วันนี้สล็อตโรม่าทุนสามร้อยของเรา เริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี สามสิบเลยไหม เออ จัดไปเลย เฮ้ย ยังไงสวยๆหน่อยพี่ เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ เฮ้ย เอ้ย นี่ สวยๆหน่อยครับ จัดมาจุกๆหน่อยได้ไหม ขอร้องล่ะ เฮ้ย เอ้ย ยังไงหู ฟาดได้ฟาดลูกพี่ จัดมา ฟาดได้ฟาดเลยนะ <laughs> เฮ้ย ลดเป็ดดีกว่า <laughs> กลัวไม่รอดนะ เออ โอเคครับ สวย สวยสวยโอเค เฮ้ย สวยสวยเลยนี่ โอเคครับผม ต่อ free spin โอเค ห้า free spin มา หก สิบ โอ้ย สิบ free spin ทุกคน โอเค มา ขอสวยๆนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ยังไงวะมึง เอ้ย มึง มึงมาหน่อยเร็ว เฮ้ย สวยๆหน่อยครับ อือหือ แจ่มๆ ลูกพี่ จัดมา จุกๆเลยจ้า <laughs> เฮ้ย เอ้ย นี่ นี่ โอ้โห สวยครับผม เฮ้ย วายจ๋า ค้างแถบหน่อยเร็ว เร็ว เฮ้ย นี่ เออ ฟาดได้ฟาดนะ เออ อย่าหยุดนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับ โอเค รู้เรื่องอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> โอเคทุกคน ก็รับมาแบบจุกๆนิดนึง นิดนึงนะ หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะ เฮ้ย ขอจุกกว่านี้ได้ไหมมา เอ้ยอะ สวย ต่อได้ต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอาเทอร์โบออกดู อ่า ยังไงไหนเล่าซีนี่ ขอหน่อย โล่อะ โอเคโห จัดมา องุ่นจ๋าช่องแรก อุ๊ย เสียดายอ่ะ <laughs> เออ อย่าใจร้ายขอร้อง โอเคครับ จัดมา จุกจุก อือหือ สวยอยู่อ่ะ โอเคครับ นี่ สวยๆ ไหนจ๋ายังไงช่องที่สาม เฮ้ย แกไปช่องแรกทำไมวะ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองจัดแบบ ออโต้ไปสิบรอบนะทุกคน สวยไหมล่ะนี่ จัดมาครับผม ไหนจ๋าสวย เอ้ย โอ้โห น่าจะต่อให้กันไปยาวๆนะ เออนะ อ่ะยังไง ยังไงแก เฮ้ย แกเอ้ย เอ้ย โอ้ เกิน <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ เกินนะแบบนี้นะบอกเลย <laughs> เออ วายจ๋า ทำหน้าที่หน่อยเร็ว โอ้โห เฮ้ย สวย โอ้โห ทุกคน จุกๆไหม โอ้โห ไม่จุกเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวเอาออกดิ มา ว่าไง โบนัสเหรอ จะมาเหรอโบนัส มาเลยจ้า อ้าว ค้างว่ะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย สวยอยู่ ได้อยู่ โลจ๋าช่องที่สอง อือหือ อะไรของแกวะ แกไม่เข้าใจฟีลลิ่งเราเลยเนี่ย เออ นี่ ฟาดมา อ่ะ เออ อะไรวะ ตะกุกตะกักอยู่นั่นแหละ เออ เป็นอะไร เป็นอะไรฮะ สวยสวยนี้ เออ วายจ๋า สวย มงกุฎจ๋า ยังไง อะไร เอาหมดเร็วๆ เอ้ย free spin มา โอเค ได้อยู่ มา มาลุ้นกันนะ free spin ของเรา เอชะ นี่ ฟาดมาจ้า สวยๆหน่อยครับ สวยกว่านี้มีอีกไหมฮะ สวยกว่านี้มีอีกไหมได้ไหม ได้ไหม <laughs> โอ้โห ได้ไหม วายจ๋า เฮ้ย ยังไง วายจ๋า ทั้งแถบหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้า กำไรมาหนึ่งร้อยหกสิบ ดีใจปะ <laughs> อ่ะ ไปต่อ อ่ะ อ่ะ ยังไง อ่ะ สวยๆหน่อย ลูกพี่นี่ จัดมาครับ เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย สวยๆหน่อยครับผม โอ้โห สวยงาม ต่อนะ องุ่นกระไหนะ ไหทั้งแถบเลยปะ ได้ปะ เอ้ย ไม่ได้หรอ <laughs> เอ้ย โอ้โห ได้ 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 โอเค เอ้ย เดี๋ยวเราจะใส่แบบ เอาออโต้ไปสิบรอบดูนะ เออ ยังไง ยังไงไหนว่ามาสิ เฮ้ย โอเค จัดมาหนึ่งดอก เอ้ย สวยๆหน่อยครับ โอ้โห เกินแล้วแบบนี้เกินละ อันนี้ขอบ่นละ เกินละ เกินจริงๆ เออ หายมาช่องที่สาม มาเลยจ้ะ เฮ้ย เก๋เกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค ได้อยู่ หายจ๋าลงมา เอ้ย อะไรต่อเอาหมด องุ่น ปะ ไม่ให้ว่ะ อ่ะ เออ นี่ มงกุฎ เฮ้ย มา อ่ะ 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 ยังไง สู้ เฮ้ย วายจ๋าห้าช่อง สวย ฟาดมา นี่ โอ้โห อีกรอบเดียว free spin จะมาไม่ให้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวงอนแล้วนะ อ่ะ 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 เออ มาหน่อยเร็ว โอ้โห ต้องให้ตะโกนนะ เฮ้ย แกจะหมดแล้วนะ สวยๆหน่อยครับ อืม เฮ้ย จัดมาแบบจุกๆหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย โบนัส โอ้โห สองร้อยแปดสิบ เฮ้ย ได้อยู่ แต่เสียดายไหนะ ไหเนี่ย น่าจะลงมาก่อนนะ เออ ไม่งั้นนี่ต่ออย่างสวยงาม เออ ต่อไปยาวๆได้ปะ เออ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อยู่ทุกคน <laughs> เอาเรื่องอยู่ มา เฮ้ย อย่าค้างเว้ย เร็วๆ ขาดช่วงนะมึง เฮ้ย ค้างว่ะ อะไรวะ อ่า มา กลับมาแล้ว โอเคครับ หายจ๋า โอ้ย ขอฟาดฟันแบบสวยๆหน่อยได้ปะ เออ นี่ เฮ้ย เฮ้ย สวยๆกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย โบนัสมาเถอะงั้นน่ะ จะได้จบๆ นี่ เอ้ย สิงโต สวยครับผม จบๆไป <laughs> สี่ร้อยสิบบาทนะ บิ๊กวินนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็ได้กำไรมาแล้วนะ สามร้อยเจ็ดสิบบาท ก็จุกๆกันไปนะ สิงโตห้าตัว โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ